สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะพามา DIY นะครับ ของเหลือใช้นะครับ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะครับ ผมจะทำนี่ ที่เก็บนะครับ เก็บลูกดอก แบบนี้เลย ก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ออก แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ปิดนะครับ สามารถกันน้ำได้นะ เวลามันตกน้ำ น้ำมันก็ไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ของวัสดุบ้านๆนะครับ ที่มันเหลือใช้นะครับ เนี่ย ลูกยังไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อข้อต่อ จริงๆ ถ้ามีข้อต่อก็เอามาใช้ได้นะครับ ตัวอุดท่อนะครับ อันนี้ท่อนิ้วหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลย ใครจะใช้ไดร์ความร้อนแบบเนี้ยก็ได้นะครับ ใช้แก๊สก็ได้นะครับ เอาแก๊สลนก็ได้นะครับ ก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วก็ตัด ตัดเอาส่วนที่มันไม่พองนะครับ ยางโรลเลอร์แยกต่างหาก
เออ มันตัดเท่าไหร่ ตัด
17 18 นี่แหละ กาวร้อน แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ไม่หลุดแล้วนะครับ อีกฝั่งก็จะทำเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ